ครับก็สวัสดีนะครับ ผมชินศักดิ์กิติอมรกุลนะครับ ก็ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการเชิงพาณิชย์ Triumph Motorcycle ประเทศไทย ก็สำหรับงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ทาง Triumph เองเนี่ยมีการนำรถจักรยานยนต์นะครับมากกว่า 20 คันนะครับมาร่วมจัดแสดงในงาน ไม่ว่าจะเป็นรถในตระกูลของ Modern Classic นะครับซึ่งก็คือ Bonneville รวมถึงAdventure Touring นะครับรุ่นพวก Tiger ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Tiger 60 Tiger 900 Tiger 1200 นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีในเรื่องของรุ่น Sport Naked ก็คือตัว Street Triple 765 ด้วยนะครับ นอกจากรถที่เรามาจัดแสดงแล้วเนี่ยยังมีรถรุ่นใหม่ที่เรานำมาเปิดตัวในงานเช่นกันนะครับมากถึง 10 รุ่น หลักๆก็จะเป็นในตระกูล Bonneville ใหม่ รวมถึงตัว Tiger 900 ใหม่ แล้วก็ตัว Sport Naked นะครับ 765 ใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับของ Triumph เองเนี่ยก็มีการนำมาจัดแสดงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวกระเป๋านะครับสำหรับเดินทางนะครับเบาะเรื่องของ windshield นะครับ Connectivity นะครับรวมถึงไฟเลี้ยวนะครับก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ตกแต่งพวกนี้นะครับก็จะเหมาะนะครับสำหรับท่านที่มองหาสิ่งอำนวยความสะดวกในการเดินทางในหน้าหนาวนี้ นอกจากตัว Accessory แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวเรื่องของเสื้อผ้านะครับไลฟ์สไตล์ในสไตล์ของ Triumph นะครับมีส่วนลดนะครับสูงสุดถึง 50%เช่นกัน ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับของรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับเราก็มีส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง 250,000 บาทนะครับก็เรียนเชิญแฟนๆที่สนใจรถพรีเมียมนะครับสัญชาติอังกฤษนะครับมาเยี่ยมชมที่บูธได้นะครับ